เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัดออก เพราะไม่ตอบคำว่ารับทราบ หรือล่าช้าเกินกำหนด การจุดช่วยนั้น มีผลกระทบ ต่อผู้จุดช่วยอย่างแน่นอน แต่น้ำหนักความรุนแรงจากผลกระทบมีมากน้อย ก็อยู่ที่การป้องกันตัวของผู้จุดช่วยด้วยอีกประการหนึ่ง การไม่แสดงคำตอบรับว่ารับทราบ และความล่าช้าเกิดผลกระทบหนักต่อผู้จุดช่วยแน่นอน การสูญเปล่าในเวลาชีวิต และพลังบุญที่ผ่านไปใช้ไป จึงต้องเลือกในเป้าหมายใหม่ที่คุ้มค่ากัน และเลี่ยงการรับผลกระทบที่รุนแรงและสูญเปล่าไป โดยโลกธาตุไม่ได้รับการปรับภพภูมิให้ดีขึ้น จึงต้องหยุดแล้วเลือกเป้าหมายใหม่ที่เหมาะสม นี่จึงเป็นเหตุผลให้ต้องคัดออกจากภารกิจ เพราะหมดรอบวรบุญของดวงจิตนั้นแล้ว เราเปลี่ยนสิ่งใดไม่ได้นอกจากเปลี่ยนตัวเราเองง่ายที่สุดแล้ว หลายๆดวงจิตต้องออกจากภารกิจ ก็เพราะเหตุผลนี้ และหลายๆดวงจิต ก็ฟันฝ่าข้อสอบนี้ ตอบรับทราบทุกครั้งและลงมือทำภารกิจเสร็จสิ้นตามกำหนด บรรเทาผลกระทบต่อผู้ฉุดช่วยได้เร็ว ทุกดวงจิตมีปัญหาอุปสรรคไม่แพ้กัน แต่บางดวงจิตพลังจิตน้อยเกินไป ก็ผ่านไปไม่ได้ ดวงจิตนั้นจึงต้องสะสมบารมีกันอีกต่อไป ในบางดวงจิต สะสมบารมีมามากพอแล้ว จึงสามารถ ผ่านไปได้จนสำเร็จในภารกิจได้ ทุกๆภารกิจ ในเวลานี้มีดวงจิต ที่สามารถทำสำเร็จ ทุกขั้นตอนแล้ว สามดวงจิต
และดวงจิต ที่สามารถต่อยอด เข้าสู่การเป็นนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยธรรมราช เพื่อศึกษาธรรมะต่อไป ให้สำเร็จในธรรม ในขั้นต่างๆอีกจำนวน สี่ดวงจิต
จากการแนะนำของทานตะวัน เมื่อเขาเหล่านั้นผ่านการดับเพลิงเจ้ากรรมนายเวร กับทานตะวันมาก่อน การฉุดช่วยนั้น ต้องใช้พลังบุญของผู้ถูกฉุดช่วยและพลังบุญของผู้ฉุดช่วย เพราะฉะนั้นหากให้เขาเห็นความสำคัญในตนเอง เราต้องให้ความสำคัญแก่ผู้อื่นก่อน ถึงจะได้รับความสำคัญแก่ตนเอง ตามกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้น สำหรับเรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมแล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันได หนีไฟ ครับ